สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed จิตใต้สำนึกและจิตสำนึกมีความสัมพันธ์หรือแตกต่างกันอย่างไร จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เพราะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือสมอง แต่แตกต่างกันที่การทำงานและมีหน้าที่ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง จิตสำนึกเปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลอะไรก็พิมพ์ลงบันทึกลงไป ซึ่งจะมีข้อมูลทั้งดีและไม่ดี ข้อมูลเป็นทั้งบวกและลบ มีทั้งสร้างสรรค์และทำลาย จิตใต้สำนึกเปรียบได้กับฮาร์ดดิสก์เป็นคลังเก็บสินค้ามีทั้งดีและเสีย เก็บทุกอย่างไว้อย่างเดียว โดยไม่มีการคัดเลือกหรือคัดกรองตรวจสอบ ทุกความคิดอารมณ์และความรู้สึกจะถูกบันทึกลงที่จิตใต้สำนึกลงในสมอง และทุกเซลล์ในร่างกายของคน ถ้าจิตใต้สำนึกของคนคิดแต่เรื่องที่เลวร้ายต่อตนเองทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ คิดไม่ดีต่อคนในครอบครัว เพื่อนสังคม ทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำ การตำหนิผู้คนนินทาให้ร้ายตลอดเวลายิ่งพูดยิ่งทำมากเท่าใด ก็จะถูกบันทึกไว้มากเท่านั้น เป็นขยะในสมอง เมื่อสะสมมากๆจนกลายเป็นพลังงานลบ ก็จะแผ่ออร่าออกมาจากตัวคนคนนั้น จิตใต้สำนึกก็จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่เป็นพลังงานลบ เข้าหาตัวคุณตลอดเวลาเช่นกัน ชีวิตคนนั้นก็จะเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายพบแต่เรื่องเลวร้าย ผู้คนเลวร้ายมีชะตาชีวิตที่ย่ำแย่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา อีกทั้งมีโรคร้ายมากมายรุมเร้าตัวเอง บางโรคหาสาเหตุเจอ บางโรคหาสาเหตุไม่เจอ เนื่องจากระบบการทำงานของอวัยวะภายในในร่างกาย ถูกพลังงานลบๆไปกระทบต่อเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ให้ผิดรูปร่างไปจากปกติ ส่งผลให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้ไม่เต็มที่ มีความเสียหายเกิดขึ้น กับเซลล์ในร่างกายมากมาย จึงแสดงออกมาเป็นโรคภัยต่างๆ เมื่อมีความคิดที่ไม่ดี อารมณ์เสียตลอดเวลา ความรู้สึกร้อนแผดเผาตนเอง ไม่ได้ดั่งใจตน รูปร่างหน้าตาการแสดงออกมาไม่มีสง่าราศี ครุ่นคิดวิตกตลอดเวลานอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ทานอาหารก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร เนื่องจากอารมณ์เป็นพิษทำให้ร่างกายมีแต่พิษร้ายทำลายเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายตนเอง โรคภัยต่างๆก็ตามมา ถ้าจิตใต้สำนึกของคนคิดแต่เรื่องบวกๆต่อตนเอง ผู้คนใกล้ชิดเพื่อนและสังคม ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำเป็นไปในทางสร้างสรรค์ มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างอัตโนมัติ สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนทำอะไรถูกกาลเทศะ สร้างความสบายใจแก่ตนเองและผู้อื่น เมื่อคนคนนั้นมีแต่พลังงานบวกๆ ออร่าที่ส่งออกมา สีหน้าแววตาการแสดงออกก็จะเป็นคนใจดีมีเมตตาผู้คนอยากเข้าหา อยากช่วยเหลือ เพราะพลังงานบวกที่ส่งออกไปจิตใต้สำนึกจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคนคนนั้น วิถีชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองไปในทางที่มีแต่คนต้อนรับ ให้ความช่วยเหลือ พบเจอแต่คนดีมีน้ำใจ อวัยวะภายในร่างกายเซลล์ต่างๆทุกส่วนแข็งแรงสมบูรณ์ดี ทำงานได้อย่างปกติที่ควรจะเป็น โรคภัยต่างๆก็จะน้อยลง เป็นโรคแต่รักษาหายง่าย หายเร็ว ความโชคดีต่างๆก็วิ่งเข้าหาคนคนนั้น โอกาสดีต่างๆเปิดให้คนคนนั้นไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับผู้คนเรื่องราวต่างๆ ดีหรือไม่ดีให้คิดบวกเข้าไว้ แล้วสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปเอง สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ เนื่องจาก คิดบวก จิตใจจะเย็นสงบมีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะมองเห็นโอกาสดีๆสร้างรายได้สร้างฐานะ คนคิดบวกจะไม่พูดเรื่องคนอื่น ฟังเรื่องราวคนอื่นได้ แต่ไม่มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่นำมาเป็นเรื่องของตนเอง และก็จะไม่มีพลังงานลบเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเรา ร่างกายก็จะทำงานได้อย่างปกติสุข ผิวพรรณหน้าตาผ่องใส ทุกอย่างสัมพันธ์กันอัตโนมัติ เปรียบเทียบกับการทำงานของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกดังนี้ จิตสำนึก สมองซีกซ้าย สร้างข้อมูลด้วยเหตุผล เป็นแหล่งพัฒนาพลังจิต ตัดสินใจด้วยจิตสำนึก นักวิทยาศาสตร์ นักวิเคราะห์ นักคณิตศาสตร์ ใช้สมองซีกซ้าย คนอัจฉริยะใช้สมองทั้งซ้ายและขวาพร้อมๆกัน ทำหน้าที่ในการตัดสินใจทุกเรื่องผ่านทางระบบประสาทสัมผัสทั้ง5 หูตาจมูกลิ้นและกาย วิเคราะห์ประเมินการรับรู้การตัดสินใจปฏิเสธยอมรับกระบวนการของข้อมูลอย่างเป็นลำดับ ดำเนินการแก้ไขทีละเรื่อง ความจำสั้น เป็นที่ตั้งของพลังใจอำนาจจิต เข้าใจอารมณ์ขันคำพูดเสียดสีเหน็บแนมปฏิเสธและยอมรับ คิดช้า อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เห็นตนเองสำคัญกว่าคนอื่นทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต มีเหตุและผล มีสติควบคุมได้มีพลังอำนาจ จิตใต้สำนึก สมองซีกขวา ควบคุมระบบประสาท เป็นแหล่งเก็บข้อมูลและความจำ เก็บประสบการณ์ความคิดและอารมณ์ การแสดง ต่างๆ เช่น จิตรกรศิลปะใช้สมองซีกขวา ทำหน้าที่ทุกอย่างของร่างกาย ภายในอัตโนมัติ เช่น การเต้นของหัวใจ ความ ดันเลือด การย่อยอาหาร เก็บทุกความจำพฤติกรรมนิสัยที่แสดงออกมาอัตโนมัติ ทางคำพูดการกระทำอย่างรวดเร็วปราศจากการควบคุม ปฏิบัติโดยการปราศจากการวิเคราะห์หรือตัดสินใจใดๆ สามารถปฏิบัติและพร้อม กันได้ครั้งละมากๆ เช่นการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ทำพร้อมกันเองอัตโนมัติทั้งหมดทั้งร่างกาย ความจำยาวข้ามภพข้ามชาติ เป็นที่ตั้งของนิสัยสันดานของคนติดตัวทุกภพทุกชาติ เข้าใจตามตัวอักษร ไม่เข้าใจอารมณ์ขัน ไม่รู้เรื่องคำพูดเหน็บแนมปฏิเสธหรือยอมรับ คิดเร็วและเที่ยงตรง นิ่งเฉยต่อความรู้หรือสิ่งใหม่ๆ เป็นนักอนุรักษ์สงบนิ่ง เป็นมีกรอบเวลาเป็นหนึ่งเดียว คือขณะนี้เท่านั้น เป็นแหล่งอารมณ์การตัดสินใจไร้สติ ควบคุมไม่ได้ มีพลังอำนาจมากกำหนดชะตาชีวิตข้ามภพข้ามชาติ สรุปง่ายๆ เราเป็นคนเช่นไร และมีวิถีชีวิตอย่างไร จะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับความคิดบวกหรือคิดลบ ถ้าคิดบวกโอกาสดีๆ ช่องทางแห่งความร่ำรวยจะเข้ามา และเราก็ต้องลงมือทำตามความคิดที่เข้ามาใน เขาเรียกว่า เว็บแรกของความคิด ปรับปรุง การกระทำ คนทุกคนต้องผ่านบันไดแห่งความผิดหวังล้มเหลวมาก่อน ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพราะทุกความผิดหวัง ความล้มเหลว คือครูที่สอนทำให้เราพัฒนาปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด จนสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ อย่าไปยึดติดกับความผิดหวังเสียใจ ความล้มเหลวใดๆทุกเรื่อง เพราะสิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนชีวิตที่เข้ามาสอนให้เราเติบโตก้าวหน้าขึ้น จงปล่อยวางความเสียใจความผิดหวังนั้นเสีย แต่คิดหาทางแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยใจที่เชื่อมั่นว่าฉันเก่งฉันทำได้ฉันทำสำเร็จ นี่คือวิถีของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่เคยล้มเลิกความคิดที่จะประสบความสำเร็จ ในอาชีพที่ตนปรารถนาจะเป็น ถ้าคิดลบ ความคิดลบจะบล็อกทุกเส้นทางแห่งความโชคดีของคนคนนั้นตลอดชีวิต เพราะคนที่คิดลบมักเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย กล่าวโทษความโชคร้ายของตน มาจากผู้อื่นเป็นผู้กระทำทำให้เขาโชคร้าย ตำหนิทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตตน มีความคิดที่ยึดติดกับเรื่องร้ายๆ ไม่ยอมปล่อยวาง เอาแต่คร่ำครวญกับความผิดหวังความเสียใจต่างๆ นานา เท่ากับว่าคนนั้นได้ตอกย้ำให้ตัวเองโชคร้าย มีแต่ความผิดหวังเข้ามาในวิถีชีวิตของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเพราะความคิดลบที่แรงกล้า ส่งพลังงานลบออกไปทำให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่เรื่องร้ายๆ ตามความคิดของคนคนนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น มีคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง2คน ระยะสุดท้ายเหมือนกัน หมอบอกว่าคนไข้อยู่ได้อีก6เดือนจะเสียชีวิต คนไข้คนแรกคร่ำครวญเสียใจไม่ยอมทำอะไร ไม่ยอมคิดที่จะแก้ไขสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้น ทั้งที่ยังมีเวลา6เดือน คิดลบย้ำพูดย้ำทำว่าฉันจะตายแล้ว ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดหรือแก้ไข เพราะชีวิตของคนไข้รายนี้ ได้เอาหูของตนเองไปเกี่ยวกับปากของหมอ ที่บอกว่าเขาจะตายในอีก6เดือนข้างหน้า เขามองไม่เห็นหนทางที่จะสู้ชีวิตเลย เพราะทุกคนบอกว่าเป็นมะเร็งต้องตายทุกคน มันมีระยะเวลาของโรคไม่ผิดเป็นเรื่องของสถิติที่เป็นเช่นนั้น คนไข้รายนี้ฝากชีวิตของเขาเองไว้กับปากของหมอ และในที่สุดเขาก็ตายด้วยโรคมะเร็งในอีก6เดือนข้างหน้าจริงๆ อย่างที่หมอบอก คนไข้รายที่2 ความคิดแรกที่เขาได้ยินหมอพูดว่าจะมีชีวิตอีก6เดือน คำแรกของเขาที่พูดว่าขอบคุณหมอที่บอกระยะเวลาที่เหลือให้กับเขา ว่าเขายังมีโอกาสมีชีวิตอยู่อีกตั้ง6เดือน ที่จะเตรียมตัวไม่ตายอย่างไม่ทรมาน เขายังมีโอกาสแก้ไขพฤติกรรมต่างๆ การใช้ชีวิตที่ไม่ดีเริ่มตั้งแต่การกิน จากการกินเนื้อสัตว์ เขาหยุดกินเนื้อสัตว์อย่างเด็ดขาด หันมากินมังสวิรัติเพื่อตัดวงจรชีวิตของมะเร็ง ที่มีแป้งและน้ำตาลเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็ง ต่อมา เขางดขนมหวานทุกชนิด ที่เขาชอบกิน เบเกอรี่ต่างๆ ของหวานมันเขาไม่ทาน เริ่มออกกำลังกายเบาๆ เท่าที่ร่างกายจะทำได้ ไม่หักโหม เขาแกว่งแขนแกว่ง ขา เริ่มฟังพระเทศน์สวดมนต์ทำสมาธิ รักษาจิตใจให้สงบเยือกเย็นไม่ทุรนทุราย เขาเริ่มดูหนังที่ตลกขบขัน หนังลบราฆ่าฟันโหดร้ายไม่ดูเลย ต่อมาใช้เสียงดนตรีบำบัดรักษาโรคมะเร็ง มันช่วยผ่อนคลายความเครียดลงได้มาก ฟัง YouTube เกี่ยวกับคลื่นเสียงบำบัดโรครักษาโรคมะเร็งต่างๆ ที่สำคัญที่สุดคือเขาดีท็อกความคิดลบออกจากสมองทั้งหมด มีแต่ความคิดบวกๆมองทุกอย่างดีหมดสวยงามในแบบของมัน ไม่เป็นนินทาให้ร้ายใครไม่สนใจใครรักตัวเองมากๆ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินการนอนการเที่ยวทุกอย่างด้วยความเคร่งครัด เขาปล่อยวางอารมณ์ความกลัวตาย เพราะรู้ว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนตายช้าตายเร็วตายแบบไหน อีกเรื่องหนึ่ง เขาไม่สนใจว่าเขาจะตายเวลาไหน แต่เขาสนใจว่าขณะที่ยังมีลมหายใจนี้ เขาจะทำอย่างไรกับร่างกายของเขาให้มันทรมานน้อยที่สุด เขาเริ่มฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆ ทำน้อยๆ วันละหลายๆ ครั้ง เขาคิดเสมอว่าฉันเก่งฉันทำได้และฉันทำสำเร็จ เขาหัดทำอาหารมังสวิรัติกินเอง ออกกำลังกาย ฝึกลมหายใจ ผ่อนคลาย คิดบวก ฟังคลื่นเสียงและดนตรีบำบัด ผลปรากฏว่าผ่านไป3 เดือน ร่างกายเขาฟื้นฟูขึ้นเร็วมาก เขาไปตามนัด ปรากฏว่าค่ามะเร็งทุกอย่างดีขึ้นมาก หมอยังแปลกใจว่าคนไข้ไปทำอะไรมา ไปกินอะไรยาอะไร ไปรักษาที่ไหน เขาบอกหมอว่าเขารักษาใจของเขา เขาเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดของเขา เขาไม่ได้เสียเงินไปกับการรักษาอะไรเลยที่ไหน เขาดูแลตัวเองใช้ธรรมชาติบำบัด จนเวลานี้ผ่านมา 20 ปีแล้ว เขาหายขาดจากการเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่หมอบอกว่าเขาจะตายใน 6 เดือน คิดดูสิว่าคนไข้โรคมะเร็ง2 คน มีความคิดที่แตกต่างกัน คนหนึ่งยอมแพ้ไม่สู้ชีวิต แต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมแพ้เขาสู้กับความคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมด ทำให้เขามีชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน 20 ปีแล้ว ไม่มีเซลล์มะเร็งทุกอย่างปกติ เขามีชีวิตที่เขาต้องการ เพราะเขาไม่ได้เอาหูของเขาไปเกี่ยวกับปากของหมอที่บอกว่าเขาจะตายในอีก 6 เดือนข้างหน้า เขามีความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาว่าเขาสามารถแก้ไขได้ ทุกอย่างในโลกนี้ขึ้นอยู่กับใจของคน ความคิด ความเชื่อมั่น ไม่เช่นนั้นโลกจะพัฒนาได้ไกลถึงขนาดนี้หรือ จิตไร้สำนึก อยู่ลึกกว่าจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและควบคุมตัวเราอย่างเงียบๆมีบทบาทสำคัญในการกำหนดความคิด การตัดสินใจและการกระทำของเราที่สำคัญที่สุดคือพลังมากมาย มหาศาลกว่าจิตใต้สำนึกซะอีก จิตไร้สำนึกทำงานผ่านสัญชาตญาณและจดจำรูปแบบประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยนำเอาประสบการณ์ในอดีตให้ความรู้สึกและสัญชาตญาณมาสู่ตัวเราทำให้ตัดสินใจรวดเร็วมาก จิตไร้สำนึกเชื่อมโยงกับอารมณ์และความทรงจำ รอยประทับทางอารมณ์สร้างอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราอย่างมากมายมหาศาล บ่อยครั้งไม่รู้สึกตัว เช่น บางคนได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงมาจากอดีต มันทำให้เกิดความกลัวแบบไร้เหตุผล เพราะจิตไร้สำนึกปกป้องตัวเราเองจากอันตรายที่เกิดขึ้นในอดีต พลังของจิตไร้สำนึกสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ศิลปินนักร้องนักแสดง นักวิทยาศาสตร์แพทย์และบุคลาก บุคลากรบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไม่หยุดยั้ง เพราะจิตไร้สำนึกมีอิสระคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้อยู่เสมอ การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนต่างๆ โดยผ่านการ พักผ่อนนอนหลับและมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนทุกคน มันแสดงออกมาทางพฤติกรรมอัตโนมัติโดยไม่ผ่านการคิด จิตไร้สำนึกมีบทบาทในการควบคุมจิตใต้สำนึกออกมาผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตชาติที่เราทำไว้ ที่เราเรียกว่าชะตากรรมของแต่ละคน ที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ พูดง่ายๆว่าผลกรรมในอดีตที่ต้องเผชิญในปัจจุบัน จิตเหนือสำนึกเป็นจิตที่อยู่ลึกที่สุดไร้ขีดจำกัดมีการสร้างอย่างไม่สิ้นสุด คล้ายกับการนอนหลับไหลที่ลึกมาก มีเพียง 1% ที่จะสามารถถูกปลุกให้ตื่นได้ ยากมากที่จะปลุกให้ตื่นขึ้นมาในขณะที่อีก 99% ของจิตสำนึก จิตใต้สำนึกปลุกให้ตื่นได้ ตัวอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นรู้มองเห็นภพชาติไม่สิ้นสุด เห็นนรกเห็นสวรรค์ และมาเทศนาสั่งสอนผู้คน ขนาดผ่านมาหลายพันปีทุกอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ยังคงเป็นจริงเช่นนั้นเสมอมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ที่เกิดขึ้นคงอยู่และดับไปไม่สิ้นสุด เป็นจิตนิพพานหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นจิตที่บริสุทธิ์ สวัสดีค่ะ